ใหม่ดาวิกา ปล่อยโฮเปิดใจดราม่าเรื่องพ่อ หนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาแล้ว นางเอกสาวชื่อดัง ใหม่ดาวิกา โฮร์เน่ เปิดใจทั้งน้ำตาถึงประเด็นดราม่าครอบครัวโดยเผยว่าความสัมพันธ์กับคุณพ่อได้สิ้นสุดลงแล้วหลังจากที่เธอพยายามประคับประคองความสัมพันธ์มาโดยตลอดแต่กลับต้องพบกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใหม่พยายามแล้วที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ในครอบครัว หนูรักครอบครัว หนูอยากให้ทุกคนมีความสุข แต่บางครั้งเราก็ต้องยอมรับความจริง ณ วันนี้ใหม่ไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาแล้ว มันเจ็บปวดมากค่ะ ใหม่กล่าวทั้งน้ำตา ดาราสาวยังเผยอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเธออย่างมาก แต่เธอจะเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปพร้อมขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเธอมาโดยตลอด ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างๆใหม่ ขอบคุณที่เข้าใจ ใหม่จะเข้มแข็งใหม่จะผ่านมันไปให้ได้ค่ะ